นี่เจ๊หมึก
อะไร
อะไรของแกเนี่ย
อะไรล่ะ
ขายข้าวก็ดีอยู่แล้วแล้วไปเอาพุทรามาขายทำไมเนี่ยฮะ
นี่คืออะไร ชมพู่ มันเป็นพุทราที่ไหนล่ะ
แกจะไปขายอะไรเยอะแยะมากมายเนี่ยแกต้องการรายได้มาทำไมเนี่ยฮะ
นี่แกอย่ามาบ่นนะฉันเป็นแม่ที่ดีใครจะเหมือนแกอะไรพ่อไม่ดี
เอา
ลูกเข้าโรงเรียนจะขึ้นป.4 เนี่ยเขาจะจ่ายเดือนละแสนน่ะ แล้วจะยังไงหลวงพ่อก็เรียกอยู่นะค่าเทอมค่าเทอมขนาดเรียนโรงเรียนวัดนะเนี่ยอย่าบ่นด้วยอย่าบ่น
แล้วจะขายยังไงเนี่ย
ขายโลละ33 บาทขายเป็นโลก็ให้เขาเลือกลูกดีๆอ่ะ
เอาที่เขาพอใจใช่ไหม
เขาพอใจอ่ะ นี่เฝ้าร้านนะฉันปวดมากเลยจริง
โอ้แล้วก็เมื่อวานได้เรียบร้อย
ตัวเองดูสิพุทรา
โอ้
เออจริงด้วยอ่ะ
เอางี้เดี๋ยวเราไปกดตังค์ก่อนเนาะตัวเองเลือกพุทราไปก่อนนะ
เออเออ แล้วมันเรื่องไงอ่ะ
ก็ถ้าชิมหวานก็เอา
อืม แต่ถ้า
ถ้าไม่หวานไม่เอา
อ๋อเออได้โอเค
โอเคนะ โอเคเดี๋ยวมา
โอเคจ้ะ เออเฮีย ผมเอาพุทราโลหนึ่ง
มึงดูสินะ ชมพู่ใครบอกมึงว่าพุทราวะเนี่ยฮะ
พุทรานี่ชิมได้เปล่า
ชมพู่ ดู ชมพู่ไม่ใช่พุทรานี่ชมพู่ เห็นไหมชมพู่ทุกใบไม่มีพุทรา
พุทราโลเท่าไหร่อ่ะ
ชมพู่
เอางี้ได้ไหมผมขอชิมได้ไหมเฮีย
ก็แล้วแต่ลูกค้าของที่สงขาย
เอางี้ เฮีย ถ้าลูกไหนอร่อยผมเอาแต่ถ้าอันไหนไม่อร่อยผมไม่เอาได้ไหม เออ
ก็ได้มั้ง แล้วแต่เองแล้วกัน
ได้ดิ เอาละ
อ่ะใส่ถุงตรงนี้อ่ะ
นี่ไม่ดี ลูกนี้หวาน
ใส่นะ
ลืม
มันขายอย่างนี้เหรอวะเนี่ย
ดีเฮีย ลูกนี้ถุงนี้แสดงว่าดีหมดนะเฮียผมเอาถุงนี้กลับ
มันคือ
อ๋อพุทรา
ชมพู่
ชมพู่
อย่างเงี้ยคุยกันยาว33 บาท
ผมขอรอแป๊บนึงได้ไหมเดี๋ยวแฟนผมมาจ่าย
ได้
แฟนผมมากดตังค์
มันก็อย่างนี้ดิ
โอ้ยเฮียใจดี
เมื่อกี้แฟนเหรอ
แฟน
หน้าเหมือนนุ่นไกอาเลย
เอ้ยจริงวะเนี่ยเอ้ยเขินเลยนะเนี่ย
จะขอถ่ายรูปแล้วเมื่อกี้ไม่กล้าเหมือนโอ้ย
เดี๋ยว อะไร
อ่ะดูบอกเขาได้อะไรบอกเขาดิ
ผมพูดไงเจ๊ไม่รู้จักเหรอ
แกจะคิดพูดสาไงวะฮะเจ๊เนี่ยฮะ
ชมพู่ฉันรู้จักฉันเป็นคนไปซื้อมาจากตลาดมาขายเอง แต่ความหมายที่บอกว่าอะไรคือ ใครกัด
เอ้าบอกเขาได้ใครกัด
เขากัด
ใครให้กัด
เอ้าบอกเขาได้ใครกัดเขา
เฮียให้กัดเจ๊
ของกินก็แกบอกกันแล้วแต่เขาพอใจไง
ไอเฮีย ชมพู่ถ้าโดนกัดแล้วมันขายต่อไม่ได้ไอ้โง่
ไอ้โง่กัดทำไม
โอ้
ต้องว่ามันดิ
เรื่องพุทราเสร็จยังอ่ะ
พุทราอะไร นี่มึงจะชมพู่
ไม่มีตาดูเลยเขาเรียกว่าชมพู่ทำตัวด่าอะไรหรอขอโทษครับ อันนี้ได้แล้วจ้า
แล้วนี่อะไร
อ้าวไม่เห็นอีกบอกว่าชมพู่อยู่
บอกมาสิ
กัดขนาดนี้บ้าหรือเปล่า
ตัวเองบอกเองว่าอันไหนหวานก็ชิมดูแล้วก็
นี่หาเรื่องใช่ไหม
ใช่นุ่นไก่ฮาป่ะ
ไม่ใช่นี่โง่หรือบ้าหรือก่อกวน
ไม่ได้ก่อกวนไม่ได้บ้าไม่ได้โง่ครับคือผมก็
หาเรื่องใช่ไหมหาเรื่องใช่ไหมมานี่เลยกลับบ้านคุยกันอะไร
ผมจริงว่ะ
มาเคลียร์ตรงนี้
ก็ไม่รู้แกบอกว่าแล้วแต่ลูกค้าพอใจฉันให้เขาชิมจนพอใจเลยอ่ะ
แล้วมันจะขายได้ยังไงมากัดกินแบบเนี้ย
มันก็ต้องมีคนมาซื้อบ้างแหละ
เจ๊พุทราขายไง
นี่มาหาเรื่องแล้วมึง
บ้านเรียกพุทราไง เขาเรียกชมพู่พ่ออยู่ไหน
ทำงานอยู่ครับผม
อยู่ซอยไหน
ซอย 7
ไปคุยกับพ่อ
รู้จักพ่อผมด้วยนะ
ว่างปะเนี่ย
ว่างจ้ะ
คุยกับผัวเจ๊รอ คุยกับผัวเจ๊ไปเลย ไอ้พ่องมาเคลียร์ลูก
เฮีย เมียเฮียเป็นไรเนี่ย
เดี๋ยวก็โดนหมากัดเสียงดังขนาดนั้นแหละ
แล้วสรุปพุทราขายไงเนี่ย
ชิงร้อยชิงล้านพร้อมแล้วที่ช่อง1 Workpoint กับชิงร้อยชิงล้านว้าวว้าวว้าว ทุกวันอาทิตย์บ่าย 2 โมงครึ่ง ทุกวันอาทิตย์บ่าย 2 โมงครึ่งทางช่อง1 Workpoint เท่านั้น เริ่ม 5 กรกฎาคมนี้